สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆทานกันครับ กับบรรยากาศยามเย็น อากาศดีๆครับ เหมือนฝนจะตกนะทุกคน ก็ไปตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ ต่อไปเราจะใส่ตัวพริกแกง กับตัวน้ำมันนะครับ ตัวพริกแกงวันนี้ผมใช้ประมาณ2โต๊ะครึ่งเอ๊ะ2ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ ใส่ตัวเครื่องแกงของเราไปแล้วก็เอาไปรวนนะครับ ให้ตัวเครื่องแกงเราส่งกลิ่นหอมนะครับ ตัวเนื้อปลาเนี่ยผมใช้ประมาณครึ่งกิโลนะครับ เป็นเนื้อปลาสับนะครับ พี่เขาเอามาขายนะครับ ก็เป็นสับมือธรรมดานะไม่ได้ใช้เครื่องบดนะทุกคน ใส่ตัวปลาไปแล้วก็รวนให้ตัวปลาเราสุกประมาณ 50-60% นะครับ ขั้นตอนนี้ผมก็จะใส่ตัวน้ำปลาไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ เราจะค่อยๆคั่วไปเรื่อยๆให้ตัวเนื้อปลาของเราเกือบสุกนะครับ ขั้นตอนนี้ทำเมนูเตาถ่านก็ต้องใจเย็นๆทุกคน เพราะเตาถ่านมันจะกำหนดไฟไม่ได้นะครับ เราก็กะเอาคั่วตัวปลาเราส่งกลิ่นหอมนะครับ ต่อไปผมจะใส่ตัวน้ำเปล่าไป ตัวน้ำเปล่านะเพื่อนๆกะเอานะครับ เราชอบประมาณไหน แต่วันนี้ผมจะเป็นแกงที่เอาไว้ซดน้ำได้ด้วยนะครับ ผมก็จะใส่ให้ตัวท่วมตัวปลาไป ใส่ตัวน้ำไปแล้วก็รอให้ตัวเนื้อปลาของเราสุกนะครับ ให้น้ำเดือดนะครับ ตอนปรุงทีแรกเราใส่น้ำปลาไปแล้วนิดนึงนะทุกคน ตอนนี้ตัวปลาของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็มาชิมรสชาตินะครับ รสชาติความเผ็ดความเค็มเนี่ย เราสามารถปรับเปลี่ยนตามที่เราชอบเลยนะครับ ตามด้วยตัวน้ำตาลตัดรสชาติไปนิดนึงนะครับ ผมจะใส่ผงนัวไปอีกหน่อยนึงก่อน แล้วก็ตามด้วยตัวน้ำปลาเพิ่มความหอมและความเค็มนะครับ ใส่ตัวพริกสดใบมะกรูดของเรานะครับ ตอนใส่ตัวใบมะกรูดกับพริกสดไปครับกลิ่นหอมมากทุกคน ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ตัวใบกะเพราของเรานะครับ เยอะๆครับ กลิ่นหอมตลบอวนทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วกับเมนูเราทำง่ายไหมครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ทำกินไม่ยากเครื่องปรุงไม่เยอะนะครับ รสชาติเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนตามที่เราชอบไปเลย ได้เวลามาลองชิมแล้วครับต้องเบิ้ลนะทุกคน ปลานี่ไม่เหลือความคาวนะครับ อร่อยมาก